ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า พ่อแม่เหนื่อยยาก ลำบากนักหนา สงสารภรรยา คนยากคนจน ในโลกนี้ยังมีคนอัตคัดและขัดสน อย่ากินทิ้งขว้าง ตามใจตน สงสารคนอื่นที่ไม่มีกิน ขอบคุณครับแม่ครัว
ป้าหนิงคะ เอาลูกชิ้นสองไม้ค่ะ
ใส่น้ำจิ้มไหมคะ
หนูไม่เอาถุงพลาสติกค่ะ โรงเรียนเรารณรงค์เลิกใช้ถุงพลาสติกค่ะ
ใบตองแบบนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ใส่น้ำจิ้มไหมคะ
ใส่ค่ะ โรงเรียนเรามีต้นกล้วยเยอะ นำใบของต้นกล้วยมาทำเป็นภาชนะใส่ของแบบนี้ดีจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ป้าหนิงครับ ผมเอาลูกชิ้นสองไม้ครับ
ใส่น้ำจิ้มไหมครับ
ใส่ครับ ใช้ใบตองช่วยลดโลกร้อนดีมากเลยครับ
น้าหนิงคะ เอาไก่หนึ่งไม้ค่ะ
ใส่น้ำจิ้มไหมคะ
ใส่ค่ะ ป้าหนิงคะ ทำกระทงใบตองทุกวันเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โรงเรียนวัดชีปะขาวของเรา งดใช้ถุงพลาสติกครับ ใช้กระทงใบตอง